นี่ โอ้ทำไมเปื้อนจังเลย ถังขยะบ้านผมเองครับผม ตัวนี้แล้วมารีวิวทำไมล่ะเนี่ย
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับวันนี้ไม่เห็นตัวผมแต่เห็นถังขยะใบนี้ รูปร่างหน้าตาเดี๋ยวหมุนดูให้รอบมัน มันสีขาวนะแต่ตอนนี้มันเป็นสีอะไรแล้วไม่รู้เหมือนกันใช้มาประมาณปีกว่า2ปีเอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังแต่ด้านนี้ด้านหลังมันก็ มันจะรูปแบบเป็นครึ่งวงกลมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจมันประมาณนั้นละกันแต่นี่ฝาด้านหลังตรงไหนด้านเนี่ยตรงไหนตรงนี้นี่มีนี่ เดี๋ยวขออนุญาต โอ้โหไม่มีแรงครับเพื่อนๆนี่อึดเปิดออกมานี่ ใส่ถ่าน 2A ก้อนใหญ่2ก้อนนะครับใส่ลงไปเดี๋ยวผมปิดผมถ่ายทำอยู่คนเดียวนะเพื่อนๆนะ ปึ๊บเข้าไปแล้วก็ แก๊กมันลงไปเรียบร้อยแล้วใส่ถ่าน พอใส่ถ่านเสร็จแล้วหมุนมาด้านหน้าปึ๊บ <coughs> นะฮะ เอ้าไม่ทำงานมีปุ่มครับมีอยู่1ปุ่มนะครับอันนี้ต้องบอกว่า ข้างในมีขยะครับเพื่อนๆครับเปิดฝาตัวเนี้ยคือก็นี่ครับผมและข้างในก็คือนี่มีถุงขยะอยู่ข้างในนะครับมันจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวดึงออกมาให้ดู คือตัวนี้เอาไว้สำหรับเกี่ยวถังขยะนะครับมันเป็นวงพลาสติกนะครับพลาสติกทั้งหมดเป็น ABS นะครับผม <coughs> ซึ่ง เราก็ใส่ถุงพลาสติกเข้าไป ออกมาด้านนอกก่อนถุงพลาสติกขนาดประมาณจุได้10ลิตรเนาะประมาณแล้วกันครับเดี๋ยวเห็นขยะขออนุญาตถ้าใครทานข้าวอยู่ผมขออภัยด้วยนะครับมีขยะของผมจริงๆอยู่เพราะอันนี้ใช้จริงเลยแล้วก็เจ้าวงเนี้ยวางทับไปเพราะว่าถุงขยะจะไม่เลื่อนนะครับแล้วก็พลิกถุงขยะจะพลิกถุงขยะใส่ด้านในหรือถุงขยะออกมาด้านนอกก็ได้แล้วแต่ความสวยงามนะครับหลังจากนั้นก็เอาเจ้าตัวนี้ผมอยู่กับพื้นนะครับ ปิดลงไปอย่างเงี้ยเฉยๆแล้วคราวนี้ก็ใช้วิธีการคือมือเราถือขยะมาอยู่ใกล้ๆปุ๊บ ฝามันจะเปิดเองอ้าวแล้วทำไมไม่เปิดล่ะ ต้องกดปุ่มมีปุ่มด้านหน้าครับอยู่ทางด้านหน้าของตัวถังขยะนะครับมันเป็นรูปเหมือนครึ่งวงกลมนะเพื่อนๆดูความจุน่าจะประมาณ8ลิตรถึง10ลิตรเนี่ยครับแล้วเราก็กดปุ่มนี้1ปุ่มปุ๊บอ้าว ฝาปิดแล้วคราวนี้ผมจะทิ้งขยะผมก็เหมือนเสมือนถังขยะนะเสมือนถือขยะอยู่แล้วเอื้อมมือไปใกล้ๆปึ๊บปึ๊บเปิดแล้วเราก็ทิ้งขยะลงไปแล้วก็ เอามือออกมาหลังจากนั้นฝาก็จะ ปิดลงเองครับผมแบบนี้นะครับผมพอมือเรายื่นไปใกล้ๆระยะประมาณ10เซนนี่มันก็ทิ้งลงไปได้เลยขยะฝาเปิดแล้วเนาะแล้วพอแป๊บหนึ่งมือเราออกมาเขาก็ตรวจจับว่าไม่มีมือก็จะปิดเองอัตโนมัติแต่ถ้ามือเราเนี่ยค้างไว้ ค้างไว้ดูซิว่าฝาจะปิดไหม1 2 3เซนเซอร์อ้าวปิดครับเพราะมันเป็นเซนเซอร์นับ10วิเนี่ยแล้วถ้ามือเราไปโดนเนี่ยฝามันก็จะค้างใช่ไหมแล้วมันก็เนี่ยเดี๋ยวเราลองใหม่นะเพื่อนๆ1 2 3ปิดเองไหมปิดเองไหมปิดเองไหม ลองดูนะ เนี่ยอันนี้มือเราบังโดนเซ็นเซอร์มันก็จะไม่ปิดเมื่อกี้มือเราไม่บังเซ็นเซอร์อยู่ประมาณนี้นี่ตรงข้างๆด้านหน้านี่นะครับแต่ถ้าเรามือออกจากตัวเซ็นเซอร์ปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะ ปิดเองแบบนี้นะครับผมคือรุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ยถังขยะเวลาจะเลิกก็ต้องเปิดเอาฝาตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็ถุงขยะดึงขึ้นมาอย่าลืมเอาไอ้เจ้าตัวนี้ออกมาด้วยอย่าไปทิ้งนะเนี่ยออกมาด้วยแล้วก็รวบขยะไปทิ้งได้ทันทีนะครับอย่างผมเอาตัวนี้ออกมาปุ๊บ แล้วก็รวบขยะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ถุงขยะถุงดำของผมรวบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เอาไปทิ้ง แล้วก็เอาฝาเอาถุงใส่ เอาไอ้ตัวกลมๆนี้ลงไป หลังจากนั้นก็ เอาฝานี้ใส่เข้าไปอีกทีพอดีถ่ายคนเดียวก็ไม่ได้มีใครช่วยก็เลยอาจจะไม่ได้ลองเอาถุงขยะใส่ให้ดูนะครับแล้วก็เริ่มทิ้งขยะเหมือนเดิมแบบนี้ทิ้งลงไปพอมือใกล้ปุ๊บแล้วกับเราไม่โดนตัวฝาถังนะครับแล้วเราก็ทิ้งลงไปแล้วพอหมดเวลา ประมาณ เมื่อกี้กี่วิอ่ะเนี่ยลองใหม่นะเปิดปุ๊บทิ้งเสร็จปุ๊บ1 4 5 6 7ประมาณเนี่ยประมาณผมว่าประมาณเนี่ย5 ถึง 7 วินาทีนะครับเอาใหม่ปุ๊บ เนี่ยเพื่อนๆ1 2 3 4 5เนี่ยประมาณ5วิแล้วกันครับเพื่อนๆ5วิก็5 ถึง 7 วินาทีนะครับก็ยี่ห้ออะไรตัวนี้ ยี่ห้อ Nine Star นะครับของ Xiaomi เขาจะมีรุ่นที่เก็บถุงขยะมาก็คือซีลพวกถุงขยะให้อัตโนคือกดปุ๊บถุงขยะก็จะถูก รูดมัดให้อัตโนมัติแล้วก็ดันออกมาด้านนอกให้เลยเรียบร้อยนะครับผมตัวนู้นจะหลายพันหน่อยนะครับผมแล้วก็ต้องซื้อถุงเฉพาะของเขาแต่อันเนี้ยเราใช้ถุงชนิดไหนก็ได้เนี่ยผมก็ซื้อถุงดำปกติทั่วไปมาใช้งานนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นระบบเอาถุงไปทิ้งเองมัดเองอะไรตรงนี้ตามนะครับก็ดูแลสุขลักษณะ ก็ลองเอานำมารีวิวกันแบบสั้นๆง่ายๆก็ลองหาดูลองพิมพ์คำว่า Xiaomi 9 Star นะครับผมใช่มาเพื่อนๆถ้าไม่ใช่ขออภัยนะครับตรงนี้ยี่ห้อมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม 9 Star นะครับผม ลองดูนะครับใครมองเห็นแต่ถ้าใครมองไม่เห็นลอง ANINESTAR STAR หรือเปล่า 9 Star Xiaomi Z ไม่ใช่ Z XIAOMI เว้นวรรค 9 Star ลองหากันดูราคาก็อยู่หลักร้อยนะครับหลายร้อยหน่อย400บวกลบ500บวกลบแล้วแต่ที่จะหาได้นะครับผมตอนนั้นซื้อมานานแล้วก็แพงกว่านั้นหน่อยตอนนี้เข้าไปดูถูกกว่านั้นนิดนึง อ่ะ ตัวนี้ลองนำมารีวิวให้เห็นกันดูว่าถ้ายุคไหนที่คุณอยากให้บ้านคุณเริ่มที่จะดูเหมือนกับในห้างอ้าวโอ้โหอย่างเงี้ยเหมือนกับในห้างก็แค่จะทิ้งขยะก็เปิดอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดเองอัตโนมัติแบบเนี้ย ก็ลองหาซื้อกันดูครับวันนี้ลาไปก่อนกับการรีวิว แบบบอดแบบบอดเลยนะครับกับผมนายหมอคอมสีโชคนะครับถ่ายทำเอง ตัดต่อเองดูเองอย่าดูเองเลยครับช่วยกันดูช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์ช่วยกันกดใช่ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม